รู้สึกห่อเหี่ยวไหมล่ะท่านผู้การ ที่รู้ว่า ตัวเองนั้นสามารถโดดเดี่ยวได้ถึงขนาดนี้ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องรับผิดชอบกับการตายของฮาร์วีย์ เดนท์ เขาอยู่ที่ไหน ตอนนี้กี่โมง มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เขาอาจจะอยู่ที่เดียวหรือกระจายไปอยู่หลายๆที่ แกจะยักท่าต่อไปก็เชิญเลย ฉันจะไปดื่มกาแฟ ตำรวจดีตำรวจเลวงั้นเหรอ เจ๋ง ก็ไม่เชิง อย่าเริ่มเล่นงานที่หัวได้ไหม มันจะทำให้เหยื่อมึนตึบนะ เห็นไหม ฉันบอกแล้ว แกอยากเจอฉัน ฉันก็มาแล้ว ฉันอยากรู้ว่าแกจะทำยังไง และแกก็ไม่ทำให้ฉันผิดหวัง แกปล่อยให้คนตายไป5 คน และให้ฮาวิเดนสวมรอยเป็นแก ขนาดคนอย่างฉันยังว่าแกเลือดเย็นเลย
Where's Dent?
เดนอยู่ที่ไหน ก็พวกมาเฟียอยากฆ่าแกจะได้ไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ฉันรู้ว่ามันไม่มีทางเหมือนเดิม แกเปลี่ยนทุกอย่าง ตลอดไป
Why do you want to kill me?
ทำไมแกอยากฆ่าฉัน ฉันไม่อยากฆ่าแกเลย ไม่มีทางฉันไม่ฆ่าแก ไม่มีแกฉันก็หมดสนุกสิ แล้วไปปล้นพวกแก๊งเหรอ ไม่มันเลย ไม่มีทาง ไม่แน่ แก นั้นเติมเต็มให้กับฉัน แกมันสวะ แกฆ่าคนเพื่อเงิน แกพูดไม่ดูคนอื่นเลย ถึงแกจะอยากเป็นก็เถอะ ในสายตาพวกนั้น แกมันก็ตัวประหลาด เหมือนกับฉัน ตอนนี้พวกมันต้องการแก แต่เมื่อไร ที่พวกมันไม่ต้องการแก มันจะผลักไสตัวแก เหมือนแกเป็นขี้เรื้อน เพราะไอ้ศีลธรรมของมัน มันจะกลืนกินกันเอง มันแค่มุกตลกเลวๆ แค่มันก็ถีบหัวแกส่งแล้ว พวกมันดีก็ต่อเมื่อตัวมันเองมันดีอยู่ ฉันจะทำให้ดู เมื่อถึงยามลำบากไอพวกเจริญพวกนี้ มันจะกินกันเอง
They'll eat each other.
เห็นไหม ฉันไม่ใช่ปีศาจ
See, I'm not a monster.
ฉันแค่อ่านเกมถูก
I'm just ahead of the curve.
เดนอยู่ที่ไหน กฎของแกจะช่วยแกได้งั้นเหรอ เขาเอาอยู่นะ ฉันมีกฎข้อเดียว ถ้าแกอยากรู้ความจริง แกต้องแหกกฎ ความจริงอะไร วิธีแห่งการมีชีวิตในโลก แกจะต้องแหกกฎข้อเดียวของแก ฉันก็กำลังคิดอยู่ ฉันก็กำลังจะเข้มเกมของฉันเพื่อควบคุมของแก พวกเขา รู้ว่าเคยมีบางครั้งที่ฉันเคยนึกว่าแกเป็นเดน แกตาม เจ้าอารมณ์จริงๆเลยเนี่ย แล้วฮาวิเรื่องแกกับแฟนเขาหรือยัง พวกเขาอยู่ไหน การฆ่าการตัดสิน พวกเขาอยู่ไหน ฉันแค่อยากช่วย แต่ช่วยได้แค่หนึ่งคน หรือว่าเรเชลหรือฮาวิเดนต์ แกมันไม่มีทาง ไม่มีอะไรเลย แกใช้กำลัง ไม่ขู่ฉันไม่ได้หรอก ไม่ต้องห่วง ฉันจำได้ว่าอยู่ไหน เดี๋ยวฉันจะส่งข้อมูล นั่นแหละประเด็น แล้วแกต้องเลือกแล้ว เขาอยู่ 250 ถนน เธอที่ Avenue X